นโยบายสุขาดีมีความสุข ซึ่งถูกริเริ่มโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญที่มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา นโยบายดังกล่าวได้รับการถ่ายทอดลงสู่ระดับปฏิบัติการอย่างเป็นระบบ เพื่อให้สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกระดับของกระบวนการศึกษา ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางนิสาบรรจงการ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว เพื่อให้แน่ใจว่าโรงเรียนทุกแห่งในเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสุขาให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด เมื่อเข้าสู่ระดับโรงเรียน นางสาวพรพิษอภิชิตพงษ์ชัย ผู้อำนวยการโรงเรียน Chonburi Sukkhabot ได้รับมอบหมายจากเขตพื้นที่การศึกษาให้ดำเนินการตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข โดยการบริหารจัดการและประสานงานร่วมกับคณะครูและบุคลากร เพื่อปรับปรุงสุขาภายในโรงเรียนให้มีความสะอาด สะดวกสบาย สุขลักษณะ และสวยงาม สำหรับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียน Chonburi Sukkhabot ได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าวอย่างครบถ้วน โดยยึดถือหลักการ ห้า ส คือ ความสะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม ซึ่งแต่ละองค์ประกอบได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอย่างเต็มที่ สุขาภายในโรงเรียนมีการรักษาความสะอาดอย่างเคร่งครัด มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ถูกสุขลักษณะตามมาตรฐาน และมีการตกแต่งอย่างสวยงาม เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี และความสบายใจให้กับนักเรียนที่มาใช้บริการ
สุขดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหม